มาแล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูวัวตัวแรกของเรานะคะ ที่ว่าระหว่างที่เราทำงานประจำอยู่ เราเริ่มเลี้ยงวัวตัวแรก ก็จะเป็นแม่โพหางด้วนตัวนี้เลย แม่โพหางด้วนตัวนี้ให้ลูกค่อนข้างสวยนะคะ วัวตัวนี้ได้มายังไงเลยก็เริ่มแรกข้างบ้านเลี้ยงอยู่แล้วข้างบ้านขี้เกียจเลี้ยงข้างบ้านก็เลยขายทิ้ง ข้างบ้านมีวัวสองตัว มี ตัวเมียสองตัวเป็นตัวหางด้วนตัวหนึ่งแล้วก็ตัวหางปกติตัวหนึ่งแต่ว่าตัวหางปกตินั่นเขาขายไปก่อนแล้ว แล้วก็มีตัวหางด้วน ตัวหางด้วนไม่มีคนซื้อไม่มีคนเอาเราก็เลยเอามาขายให้บ้านแฟนเรา เขาก็เลยซื้อไว้ แล้วก็เลยเลี้ยง เลี้ยงเรื่อยมา เลี้ยงจนถึงทุกวันนี้ จากตั้งแต่หนึ่งตัวจนมีสามสิบตัวก็เริ่มต้นด้วยแม่โพหางด้วนตัวนี้เลย ก็เราคิดว่าจะเลี้ยงแม่ตัวนี้เอาไว้จนแก่จนตายคาคอกจนกว่าเราจะเลี้ยงไม่ไหวเลยนะคะ เพราะว่าแม่ตัวนี้ก็ค่อนข้างให้ลูกที่สวย แล้วก็ผิวแม่จะเป็นผิวที่บางมากวัวจะมีสองผิวนะคะ ผิวที่หนากับผิวที่บาง แต่แม่ตัวนี้ผิวบางมากเลย การออกจากงานประจำมาเลี้ยงวัวมันก็ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเสียเลย เพราะว่าบางคนก็ เลี้ยงวัวแต่ว่าก็ต้องทำหลายอย่างเพื่อที่จะให้มีเงินหมุนเวียนภายในครอบครัวทำยังไงก็ได้ให้มีเงินหมุนเวียนค้าขายวัวขุนวัวขายทำทุกอย่างเกี่ยวกับวัวที่ขายแล้วได้เงินมาเพื่อใช้จ่ายในครอบครัวสำหรับการออกมาเลี้ยงวัวเลย คือคุณจะต้องไม่มีหนี้สินอะไรที่เยอะจนเกินตัวหรือว่าจนเกินไปนะคะ เพราะว่าการเลี้ยงวัวไม่ได้ผลิตเงินทุกเดือนเหมือนทำงานประจำการที่เราทำงานประจำเราจะมีเงินประจำกินนะคะ แต่การออกมาเลี้ยงวัวใหม่ๆก็จะลำบากอยู่นะคะ กว่าเราจะจับจุดปักหลักได้ว่าวัวสร้างอาชีพให้เรายังไงก็ต้องใช้เวลาพอสมควร แต่สำหรับการที่เราตั้งใจทำอะไรแล้วให้เราตั้งใจทำให้สุดนะคะ แล้วมันจะออกมาดีเองเนาะ บ๊ายบายค่ะ